บ้านเต็มทุ่งกับบ้าน
โอ้มาเบิ่งเซียนแหรุ่นน้อยครับพี่น้องครับ
งานผมก็พักผ่อน
นี่ละเซียนแหรุ่นน้อยเพิ่นสิหว่าน
แต่เออ ยังบ่ทันได้ไป
บ้านน้อยๆนี่ก็หว่านแหเป็นนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งกัน
กินเหล้าหลาย กินเหล้าหลายเราเป็นไงบัด มันแหน่
นี่หว่านลงไปแล้วพี่น้องเอ้า
แม่นแล้ว
อ่าเซียนแหเด็กน้อยเพิ่นหว่านลงไปแล้วเอามาเบิ่งกันบัดนี้
ไปไปพ่อพ่อยัง
เอ้า ห้าวเบิ่งห้าวเบิ่ง เซียนแหเซียนแหเด็กน้อยห้าวเบิ่งเป็นจังไดถือกบ่ อื้อ อ่ามาเบิ่งกันบัดนี้ ย่างมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เอาละเซียนแหรุ่นเยาว์ เซียนแหรุ่นน้อย เพิ่นกำลังห้าวขึ้นแล้วตอนนี้
บ่ซ่า บ่ซ่ากันบอก ให้พอนี่ดูแลอะไรกัน
โอ้ เห็นอยู่พี่น้องเห็นปลาตัวหนึ่งอยู่ถือกอยู่
มันมึนคน ดูแลอยู่ ถ้าแม็กย่างออกไปนี่เมา ไอ้ ขออยากกินปุ่มเลยบ่ครับ
โอ้ถือกอยู่ถือกอยู่ได้อยู่ตัวนั้น เอ้สุดยอดสุดยอด มาเซียนแหเด็กน้อยนี่หมานคือกันครับพี่น้องครับนี่หมานหมานหมาน เอ่อถือว่าได้นะครับพี่น้องครับ เซียนแหรุ่นหน่อยครับ